เนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบห้า ครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
น้ำหนักก็ปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบสี่ ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ มีทุกลูกครับ
อืมแล้ววันนี้เราเจอกับ
พลอยรุ่งเพชร
พลอยรุ่งเพชรเคยเจอกันไหม
ยังครับ ยัง
อันนี้ไฟต์แรกเลย
ครับผม
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็ดูอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ปะ
ก็ฝีมือครับ จุกจิก
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เปลี่ยนไปเรื่อย ๆ ครับ
ค่อยๆไปเรื่อยตามสไตล์เราเนาะ
ครับผม
อย่างไฟต์ล่าสุดเราต่อยไว้ที่ไหนวันนั้น
ช่องเกียรติครับ
อืมเป็นไง
แพ้ครับ
แพ้แพ้ใครมา
เพชรบ้านไร่ครับ
เป็นไงวันนั้นแพ้เวทเท่าไหร่
ร้อยสิบ ครับ
ร้อยสิบแล้ววันนี้เวท
ร้อยแปด ครับ
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักอะไรไหม
ก็ไม่ครับ
อืมอย่างไฟต์ไฟต์นี้มาคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
ก็ประมาณ ประมาณ สี่ กิโลครับ
อืมเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณ ร้อย กว่าไฟต์ครับ
ร้อยกว่าไฟต์นะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
หนองคายครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากชาวหนองคายครับ วันนี้จะเอาชัยชนะกลับหนองคายครับผม
ต้องเกิดให้ได้นะ
ครับผม
ครับขอบคุณมากน้องชาย
ครับ